ครับ สวัสดีครับ จากร้าน APS Control Panel นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ Control Panel และ DC Combiner AC Control ของระบบผลิตไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ชนิด Hybrid นะครับ เป็นรุ่นธรรมดานะครับ ที่ร้านเราจะมีหลายรุ่นนะครับ มีรุ่น Hybrid Plus แล้วก็ Hybrid ธรรมดา อันนี้เป็นรุ่น Hybrid ธรรมดานะครับ ก่อนอื่น การเรียนให้ทราบก่อนว่าการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าโซลาร์เซลล์ แบบ Hybrid Off Grid หรือ Hybrid On Grid ก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มันจะมีข้อแตกต่างกัน อยู่หลายประการนะครับ ประการแรกก็คือว่า มันมีความยุ่งยากมากมากขึ้นนะครับ ไม่เหมือน on grid นะครับ อุปกรณ์ต่างๆก็มากขึ้น ระบบ safety การ protect ก็ควรจะมากขึ้นด้วยนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ย เรามาดูก่อนนะครับว่าการติดตั้งระบบ โซลาร์เซลล์ไฮบริดเนี่ยโดยปกติเนี่ยไฟฟ้าเนี่ยจะมาเข้าที่ตู้ MDB หรือตู้ Main Breaker ของเราแบบนี้นะครับ ไฟฟ้าจากการไฟฟ้าจะมาเข้าแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นไฮบริดเนี่ยท่านต้องเอาไฟฟ้าที่เคยเข้าตู้เนี่ยออกมาแยกทำตู้ใหม่ให้เขาแบบนี้นะครับ ทำตู้ใหม่คือแยกไฟฟ้าจาก main เนี่ยมาเข้า เบรกเกอร์หรือ MDB ให้เขาอีกหนึ่งตัวแบบนี้นะครับ แยกไปเลยแล้วก็เดินสายลงมา แนะนำอีกครั้งหนึ่งว่าการติดตั้งระบบผลิตโซลาร์เซลล์ท่านควรจะมีรางนะครับ อาจจะเป็น2 4อันนี้เราทำเป็นไกด์ให้ท่านดูนะก็ควรจะมีรางแบบนี้นะครับ เพื่อจะเป็นการเก็บสาย เพราะสายเนี่ยจะลงมาและสื่อสารต่อเชื่อมกันการเข้าสายเนี่ยเยอะมากนะครับ อันนี้ถ้าเป็นไฮบริดเนี่ย connector เราจะให้ไป 4 ตัวอย่างนี้เนื่องจากว่าสายที่เข้าออกในค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยให้เป็น 4 ถ้าเป็นรุ่น on grid เนี่ยก็จะมีแค่2 3 ตัวเท่านั้นนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับผมต่อไปเราจะมาดูการ wiring หรือการเข้าสายภายในกันนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ ครับผมเมื่อท่านซื้อตู้ combiner หรือตู้ control โซลาร์เซลล์จากร้าน APS เนี่ยท่านจะได้ไดอะแกรมนะครับ การเข้าสายไปให้ท่านในลักษณะนี้นะครับท่านจะเห็นว่า เราต้องเข้าสายเยอะมากเนื่องจากมันเป็นไฮบริดเนี่ยนะครับ ตัวกล่องหรือ control เนี่ยจะไม่เหมือนในปกนะครับ เราเพิ่มตัว terminal rack เนี่ยให้เพื่อให้ท่านเข้าสายได้สะดวก แต่ก่อนนั้นท่านจะต้องเข้าตามหัว พวกอุปกรณ์นะมันจะเข้ายากแล้วก็มันจะหลวม นะครับทีนี้เราก็เลยทำ terminal rack ให้ท่านเข้าง่ายๆ แล้วมี label เครื่องหมายไว้นี่ L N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  นะครับไปตลอดเลยนะครับ ส่วนที่ท่านต้องเข้าสายเนี่ยนะครับสำหรับตู้ control panel ชุดนี้เนี่ยนะครับ รายละเอียดจะเป็นอย่างนี้นะครับตัวนี้ก็คือ surge นะครับป้องกันฟ้าผ่าของ ACDC เนี่ยเขาก็เชื่อมไปแล้ว ท่านก็เดินสาย ground หนึ่งเส้นนะครับ อันนี้แนะนำเป็นอย่างน้อยก็เบอร์ 6 นะครับ อย่าไปเอาเส้นเล็กๆนะครับ เพราะฟ้าผ่ามาทีนึงเป็นแสนโวลต์นะครับ ก็จะลงมานะครับ อันนี้ท่านต้องเป็นแท่งกาวของฟ้าผ่าคือเราจะเรียกว่าแท่งกาว DC นะครับ แท่งกาวอันนี้ท่านจะเอาแผงมารวมด้วยก็ได้นะครับ จากแผงนะครับ จากโครงของแผงเนี่ยมารวมกับ แท่งนี้นะครับ แท่งกาวท่านควรจะมี 2 แท่งเป็นอย่างน้อยนะครับ อีกแท่งหนึ่งก็คือเป็นของแท่งของ AC เราจะเรียกว่าแท่งกาว AC นะครับ ซึ่ง มันจะเป็นป้องกันการไฟรั่ว จาก ระบบ ตู้ control ที่เป็นเหล็กทั้งหลายแหล่นะครับ และก็จากอินเวอร์เตอร์ท่านด้วยนะครับเนี่ย อินเวอร์เตอร์ท่านก็จะต้องเดินสายกาวเนี่ยลงมานะครับ เดินลงมาแล้วก็มาฝากกับ ground bar ตรงนี้นะครับเนี่ยทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับการดูดกันช็อตเนี่ยให้มาลงที่ terminal นี้นะครับเป็น ground bar terminal นะครับท่านก็เอามาเข้า เส้นนี้คือเส้นที่จะไปแท่ง ground bar ของ AC นะครับ ground ตู้ทั้งหลายแหล่นี่ก็จะไปจากเส้นนี้ ส่วนที่จะมาฝากท่านก็ขึ้นมาเนี่ยครับมาฝากนะครับ ก็จะเป็นเรื่องกาว ต่อไปมาดูเรื่องสาย AC ทั้งหลายแหล่นะครับ สาย AC ทั้งหลายแหล่เนี่ยมี terminal ทั้งหมด 8 terminal นะครับ เนี่ยท่านจะดูนะครับ L N L N L N เนี่ย ท่านจะไม่รู้เลยว่ามันคืออะไรบ้างนะครับ L N L N แบบนี้เราก็เลยมีตัว ไดอะแกรมการเข้าสายไปให้นะครับ ซึ่งก็จะเขียนไว้ชัดเจน อันนี้คือไฟ AC มาจากอินเวอร์เตอร์ อันนี้ไฟ AC มาจากอินเวอร์เตอร์ของท่านนะครับ LN เห็นไหมเครื่องหมายกันอันนี้ท่านก็ควรจะทำเครื่องหมายไว้อย่างนี้นะครับแดงๆไว้ว่าหลังใครมาทำงานต่อมันจะได้ทำได้อันนี้ก็ติดเครื่องหมายไว้แดงขาวเนี่ยนะครับ LN มาจาก ไฟ AC มาจากอินเวอร์เตอร์นะครับ ต่อไปเป็นคู่ที่ 2 อันนี้ไฟ AC จาก main ไปอินเวอร์เตอร์นะครับเนี่ยคู่ที่2เนี่ยนะครับเนี่ย นะครับไฟ AC จาก main ไปอินเวอร์เตอร์ไอชุดนี้มันจะเกี่ยวอินเวอร์เตอร์แล้วนะครับ ต่อไป ไฟ AC จาก main เนี่ยไฟ AC จาก main ก็คือจากตู้ใบที่เราแยกออกมาใหม่นู่นนะครับ ตู้ใบนู้นไฟ AC จาก main นะครับ ก็จะมาเข้าคู่นี้ นะครับ ไฟ AC จาก main ก็เข้าคู่นี้นะครับ ส่วนไฟเอาไปใช้งานนะครับ เอาไปใช้งานก็คืออยู่ซ้ายสุดที่ติดกับตัวนี้ครับ ตัว MCB ของ AC main เนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับไปใช้งานเนี่ยก็จะติดอยู่ข้างๆนี้นะครับ ก็เป็น LN เหมือนกันก็ต่อไปใช้งาน เห็นไหมท่านต้องต่อลงมาที่ กล่องไวเวนี่ใช่ไหมครับซึ่งถ้าเล็กๆมันสายมันจะเยอะจนใส่ไม่พอนะครับ2 4จะดีแล้วนะครับ ก็ต่อไฟ AC ไปใช้งานเนี่ยท่านก็ลงมานะครับ เนี่ยแล้วก็ไปเข้าตู้ MDB เดิมของท่านแทน เห็นไหมครับ ระบบไฮบริด อินเวอร์เตอร์เนี่ยมันทำหน้าที่เป็นโรงงานผลิตไฟฟ้าเนี่ยเป็นเครื่องผลิตไฟฟ้า มันจะผลิตไฟฟ้าให้ท่านเนี่ย ออกมาแทนการไฟฟ้า แล้วเอาไฟการไฟฟ้ามาเป็น backup มัน มาชาร์จแบตเตอรี่มาอะไรก็แล้วแต่นะครับ ระบบไฮบริดท่านก็จะต้องติด เบรกเกอร์ของ DC ตัวหนึ่งนะครับ เพื่อจะเอาไฟเข้าแล้วแต่นะถ้าท่านใช้ แบตเตอรี่ท่านก็ต้องมีเบรกเกอร์สำหรับแบตเตอรี่ชุดหนึ่งเพื่อไป จ่ายให้กับอินเวอร์เตอร์ของท่าน หรือว่าท่านไม่ใช้แบตเตอรี่ก็แล้วแต่ไฮบริดก็ไม่ใช้ก็ได้ แต่ว่าประสิทธิภาพจะไม่ได้100%นะครับ ถ้าไม่มีแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ ก็เป็นอันว่าจบเรื่องของการเข้าสายสำหรับตู้ control โซลาร์เซลล์เนี่ยนะครับไอ้ตู้เนี่ยมันเป็นตู้ที่รวม แต่ว่าถ้าเป็น plus เนี่ยท่านก็จะมีอุปกรณ์มากขึ้นกว่านี้นะครับ เป็นพวก DC Fuse เป็นพวก Sino timer เพราะว่า Sino timer สำหรับ ไฮบริดเนี่ยจำเป็นเหมือนกันนะครับ เพราะว่า มันทำตัวเป็นโรงงานผลิตไฟฟ้าเอง ฉะนั้นโวลต์มัน drop เนี่ยตัว Sino timer จะ save ให้เรานะเป็นรีเลย์นะครับ แต่อันนี้เป็น standard ซึ่งไม่มีแต่ว่าก็ใช้ได้นะครับ ถ้าโหลดเกินมันก็จะมีปัญหากับอินเวอร์เตอร์นิดหน่อยนะครับ ก็ตามนี้นะครับท่านขอบคุณที่รับชมนะครับ